สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
ก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับสุภาพบุรุษอ่านมังงะนะครับก็ก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และก็กดติดตามให้กับผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะและก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจสุภาพบุรุษอ่านมังงะกันด้วยนะครับ เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับกับร้านนางฟ้าออนไลน์กับตอนที่หกนะครับและส่วนใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับสามารถไปอ่านได้ที่เพจผู้แปลเลยนะครับกับเพจ อ่านไปแปลไปลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับกดได้เลย เอาละเราไม่ต้องเสียเวลาพูดพร่ำทำเพลงกันดีกว่านะครับเราไปรับชมกันเลยดีกว่าเนาะไปกันเลย let's go เอาละตัดมาภาพแรกนะฮะเฮ้ยหนังสือหายไปแล้ว เฮ้อ นี่คือ เส้นลมปานฉันมองเห็นเส้นลมปานด้วยละนี่ต้องเป็นผลมาจากการที่ฉันเรียนรู้ทักษะทางการแพทย์นั่นเข้าไปแน่เลย ร่างกายเกิดมาพร้อมกับพลังแห่งโลกและสวรรค์ทั้งสี่ฤดูก่อนที่เราจะเกิดขึ้นมาเราจะได้รับการขัดเกลาทั้งร่างกายและสมอง ทุกอย่างสมบูรณ์แบบกระดูกสันหลังเองก็ถูกสร้างขึ้นมาในช่วงเวลานั้น เส้นเอ็นกล้ามเนื้อรวมไปถึงผิวหนังก็ถูกรังสรรค์ขึ้นมาพร้อมกัน ดวงตาเส้นประสาทเส้นผมทุกอย่างล้วนเป็นสิ่งที่สำคัญ เสี่ยวหยูทีนี้พี่ก็จะรักษาอาการป่วยของเธอให้หายขาดได้แล้ว ทันใดนั้นไอเด็กเวรแกมาหลบอยู่ที่นี่เองงั้นเหรอ แกบังอาจนักหนาที่มาทำแบบนี้กับฉัน เฮ้งั้นฉันขอลองวิชาที่ได้มาหน่อยละกัน อ้าวผู้จัดการจางนี่เองนี่คุณยังไม่ไปหางานใหม่ทำอีกเหรอ แกทำลายทุกอย่างในชีวิตของฉันวันนี้ฉันจะฆ่าแกไอเด็กบ้าเอ้ย ก็มาดิเดี๋ยวผมจะใช้นิ้วเดียวในการจัดการคุณให้ดู อวดดีนักนักแกเจอน้องชายของฉันหน่อยเป็นไง ฮึตรงนี้ละกันเอาละนะ ฮะแกคิดว่าตนเองเป็นปรมาจารย์หรือยังไงแกจะใส่นิ้วของแกสกัดจุดของฉันหรือไงฮ่าฮ่าฮ่า ฮึเดี๋ยวก็รู้ ฮ่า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 นะนี่มันอะไรกันขาของฉันอยู่ๆก็ไม่มีแรงซะงั้น ผู้จัดการจางไม่ต้องสุภาพกับผมมากก็ได้ผมไม่มีเงินกับซองแดงให้คุณหรอกนะนี่แกทำอะไรกับฉัน ฉันก็แค่สอนบทเรียนให้กับคุณนิดหน่อยไปละฉันยังมีธุระที่ต้องไปทำไม่มีเวลามาเสียกับคุณหรอก ไอ้สารเลวกลับมาหาฉันเดี๋ยวนี้เลยนะโว้ย แล้วภาพก็ถูกตัดมาที่โรงพยาบาล ในร่างกายของคนเราจะมีสารพิษสะสมอยู่ทุกๆคน และที่เสี่ยวอยู่รอดมาได้ก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์แล้ว และฉันจะต้องรักษาเธอให้หายขาด เอาละเริ่มเลยก็แล้วกัน หมอที่นี่ห่วยสมัดหาอาการผิดปกติที่ขาของฉันไม่เจอซะอย่างนั้น เจ้าเสี่ยวหวังทำฉันไว้แสบนักๆแก เดี๋ยวนะ นั่นมัน น้องสาวมันป่วยและรักษาตัวอยู่ที่นี่เองงั้นเหรอเนี่ย ครั้งนี้แหละแกจะต้องคุกเข่าขอร้องฉัน จบตอนโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ